ครับผมสวัสดีครับ ก็ ก็มา ชมสวนฝรั่งกิมจูตะเคนนะครับ ผมมื้อนี้ก็ ทางผมครับได้รับหน้าที่ <laughs> ในส่วนของการเลี้ยงงัวนะครับมื้อนี้ครับผม ก็เดี๋ยว อาสิพาพี่พาน้อง เบิ่งนะครับ <laughs> การเลี้ยงงัวอยู่สวนผมเป็นยังไงครับ นี่ครับจากที่เห็นนะครับ ผม ข้างหน้านี่ก็เป็นลานแปลงหญ้านะครับ ที่ผม เฮ็ดคลิปไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ผมก็เป็นลานหญ้า ที่ผมเคยบอกไว้นะครับผมผมจะมีลานหญ้าอยู่สวนอยู่ประมาณ สามลานหญ้าใหญ่ๆนะครับ ผม ก็ นี่ก็เป็นอีกลานหญ้าหนึ่งครับ ที่ ปล่อยงัว ให้หากินนะครับ ผม พูดแล้วครับ ฝูงงัวอยู่พูนนะครับ พี่น้อง นะครับเลี้ยง แบบอยู่สวนอยู่หน้าเจ้าของครับนี่ครับ เป็นงัวกำลัง พากันกินหญ้าอยู่ ก็มื้อนี้ครับ อากาศก็ แดด พอดีพอดีนะครับ ผมแล้วก็ มีลมเอื่อยๆครับอยู่ทงครับ ผมบรรยากาศ นั่งอยู่บ้าน นั่งอยู่เถียงนานั่งอยู่บ้านแล้วก็เบิ่งงัวกินหญ้าไปครับ ผมวันนี้ ครับนี่จาก ร้านหญ้า ที่เฮ็ดงัวนะครับเดี๋ยวก็ผมสิแพนกล้องให้เบิ่งนะครับ ร้านบักซีดา ก็อยู่ใกล้กันนะครับ ผมอยู่ฝั่งทางนี้ครับ ใกล้ๆกัน นี่ครับผมนี่คือแปลงสีดา ฝั่งข้างหน้าพุ่นนะครับ ก็ เป็นในส่วนของแปลงหญ้านะพิงงัวอยู่พุ่นนะครับพุ่นนะครับ ผม พูนนะงัวก็กินหญ้าอยู่ นั่นก็เป็นอีกร้าน หนึ่งนะครับ ของแปลงหญ้าครับ ผม เมื่อวานก็มี การติดตั้งโซลาร์เซลล์ไป เดี๋ยวผมแพนกล้องให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ว่าเป็นยังไงนี่ครับ ผม เห็นว่าอัน ต้นบักซีดาตอนนี้ก็ กำลังแตกยอดออกมาใหม่ผมก็ทำแต่การตัดแต่งกิ่งนะไว้นะครับ ผมครับนี่ก็คือแปลงบักซีดาครับ ผม ที่เลี้ยงควบคู่ไปไงครับเลี้ยงงัว ครับผมขาวๆด้วยครับ อากาศเย็นแดดก็บ่ได้ร้อนปานใดครับกับเวลาตอนนี้ก็ สิเข้าช่วงเวลาบ่ายแล้วครับ ผม นี่นะครับ นี่นะครับผมนี่ผมก็ซูมให้เบิ่งงัวนะครับ เรียนมาพุ่นล่ะครับพากันนอนสำบาย นายมีลานหญ้ากว้างๆครับ ผม ก็นั่ง แน่นอนเนี่ยนะครับงัว คนก็สำบายครับก็บ่ต้องย่างตามงัวครับ ก็เลี้ยงแบบ บ่ต้องย่างตามก้นเขา คือจังสมัย ตะกี้ครับผมตะกี้ก็ อยู่บ้านสวนก็คือกันนะครับผมก็ ต้องต้อนงัวไปเลี้ยง อยู่ไร่อยู่ทุ่งหม่องอื่นนะครับที่มีหญ้ามีอาหารครับอันนี้ก็บ่ต้องครับผม ปรับเปลี่ยนในเรื่องของ ที่นาครับผม พื้นที่ที่มีการ เฮ็ด สวนมันสำปะหลังสวนอ้อยครับก่อนหน้าเนี่ยครับผมทางผมก็ได้เฮ็ด อ่าอ้อยเฮ็ดมันมาก่อนนะครับผมก่อนสิมา เฮ็ดอ่าเป็น ปลูกหญ้าเลี้ยงงัวครับผม นี่ครับมาจากภาพรวมนะครับเห็นบ่ครับ เห็นว่านี่ครับแต่เก่าเลยครับที่พี่น้องเห็นข้างหน้านี่ก็คือเป็นร้านเออเป็นอ่า ธงปลูกอ้อยปลูกมันนะครับตรงนี้ครับ ตอนนั้นดินก็สิบ่ได้มาปลูกหญ้าได้ปานนี้นะครับอันนี้ก็คือ เลี้ยงงัวไปแล้วก็ให้เขา กินหญ้าไปแล้วก็เทิงทายเทิงหยังนะครับผมงัวทายไปมันก็เป็นปุ๋ยให้ดินก็ปรับปรุงดินมาเรื่อยๆครับจนเฮ็ดปลูกบักซีดาได้ครับผม ข้างหน้าเนี่ยก็จะเป็นท่อ ท่อน้ำเป็นหัว บิ๊กกันนะครับผมที่ผมใส่นะครับนะครับ พี่น้องที่เห็นอยู่เนาะครับเนาะ อ่านี่นะครับผม ตัวนี้ก็เป็นหัวบิ๊กกัน นี่ก็หัวบิ๊กกันครับผม ก็ให้น้ำก็เป็นราก ในส่วนของสายยางนะครับมาตามเนี่ยครับ ไปแบบนี้ครับรากสายยางแล้วก็ ยิ่งครับผม ยิ่งน้ำ หดหญ้าไปครับ ถามว่าหญ้าพอบ่มันก็บ่พอหรอกครับผมก็มีฟางเข้ามาเสริมครับ ก็เลี้ยงไปก็เฮาหา แหล่งอาหารใดๆเฮาก็เอามา สมทบกันครับ จากนั้นนี่ก็ปลูกหญ้าให้พร้อมแล้วก็ เลี้ยงงัวแล้วก็ เฮ็ดสวนมักซิดาไปควบคู่กันแล้วก็มี พืชให้ส่วนผสมไปอีกครับผม ครับบรรยากาศกลับมาบ้านครับผม ก็หน้านี้นะครับผมปลูกมันครับผมก็ ลงทุนไปก็ค่อนข้างหลายก็เลย มีความคิดว่าถ้าเราเปลี่ยน ในส่วนของอัน จากการปลูกมัน ปลูกอ้อยมาเลี้ยงงัวสิดีกว่าบ่เพราะว่าพื้นที่เราก็มี แล้วก็ลองมาเฮ็ดเบิ่งครับผมผมก็ได้มาเฮ็ดมา ประมาณจักสองสามปีแล้วครับเฮ็ดแบบนี้ครับ เลี้ยงงัวไปแล้วก็ ปลูกหญ้าไปแล้วก็เฮ็ด สวนผลไม้สวนผสมโตะผสมปนเปื้อนกันไปครับสิได้มีความหลากหลายก็ ก็ดีแล้วครับผม มีความหลากหลายดี ครับนี่ครับต่อมาอีกฝั่งของบ้านก็สิเป็น คอกงัวครับต่อหน้าครับที่พี่น้องเห็นนี่ครับก็คือคอกงัวนะครับผม ถัดกันไปตรงนี้ก็สิเป็นสวนบักซีดาครับ เฮ็ดควบคู่กันไปครับผม ครับผมมาสิพามายางเบิ่งคอกงัวนะครับนี่ครับคอกงัวก็เป็นคอกงัว ไม่นี่นะครับผมก็เป็นเสาปูนครับนี่ครับ ตามสภาพที่เห็นครับผมก็ ซื้อของเก่า ซื้อสังกะสีเก่าแล้วก็หาไม้ที่มีอยู่ในสวนนะครับผมก็มาเฮ็ดคอกครับ ประมาณนี้ครับ ตรงนี้คือ แหล่งผลิตปุ๋ยผมเลยครับ นี่ครับ ที่เห็นต้นนานี่ แล้วก็มีตัวที่ซอยในการกระจายหรือควัดในเรื่องของ นี่ครับพวก ขี้ครับก่อนนี้เป็นครับเป็นไก่ครับผมก็เลี้ยงไก่พร้อมไก่เขาก็มีหน้าที่นะครับผมก็นี่ครับ เคลียร์ค่อยเคลียร์อันเศษ อ่าขี้งัวครับผมให้ มันกระจายครับผมแล้วก็สิได้แห้งเร็วพร้อมครับผมนี่ครับก็มีไก่ซอยในการ อ่า คุยในเรื่องของขี้งัวครับผมให้มันได้แห้งเร็วๆพร้อม อากาศก็อยู่ในคอกก็สิปลอดโปร่งบ่ได้ทึบปานใดเด้อครับผม นี่ครับบรรยากาศของคอกงัว สวนฝรั่งกิมจูตะเคียนเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งอีกมุมหนึ่งครับ ครับอันนี้ก็เป็นภาพภาพอีกมุมหนึ่งนะครับผม ของคอกงัวครับอันนี้ก็ผมย่างเข้ามาในคอกละ ครับ แล้วครับ ก็มีเอาไว้อุปกรณ์ ท่อน้ำสายยางนะครับ อันนี้ก็สิเป็น ท่อปูนครับผม เอาไว้ใส่ ในส่วนของฟางครับผม เป็น ล็อกเป็นล็อกของไผของมันครับ นะครับ ภาพบรรยากาศ อยู่คอกงัวครับ คอกก็ มันก็สิมีบางส่วนที่มันชำรุดไปก็มีนะครับนี่นะครับผมเพราะว่าตามสภาพอายุการใช้งานนะครับก็สิเห็นว่า มันก็มีเลยแบบ หลุดออกไปแล้วก็มี เพราะว่าไม้ก็มีผุพังไปตามกาลเวลาครับ ก็สิได้มีการ ปรับปรุงต่อไปครับผม นี่ครับ ต่อหน้าที่เห็นนี่ครับผมผุพังไปแล้วนะครับ คอกต่อกันไปทัดกันไปก็สิเป็นคอก ฟางนะครับผมนี่ครับมองไว้ฟาง นี่ข้างหน้าเฮาเนี่ยครับ ตรงนี้นะครับเป็นฟางเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งครับ ครับอันนี้ก็คือ คอกที่เอาไว้ ฟางครับผม ให้งัวกินครับ สิเป็น กองกองกันไว้อันนี้ก็คืออัด ไว้ครับผม จ้างเขาอัดแล้วก็ให้เขามาส่งครับ ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นำนะครับผมสวนฝรั่งกิมจูตะเคียนหากมีคำแนะนำ อ่าสวนฝรั่งกิมจูตะเคียนก็สามารถแนะนำได้นะครับผมเพื่อทางผมสิได้มาพัฒนาและปรับปรุงสวนเจ้าของต่อไปครับผม ก็ขอขอบคุณพี่น้องที่ได้ติดตามและรับชมครับ ผมก็ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ